สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสิ่งมีชีวิตหรือเรื่องพืชกันนะคะ คุณครูผู้สอนก็คุณครูจันทิมาชัยยศิริสุวรรณหรือคุณครูหยกนะคะ อ่า เรามาดูความหมายของคำว่าพืชก่อน เอ๊ะ พืชเนี่ยคืออะไรนะ พืชเนี่ยหรือที่เรารู้จักกันก็คือพวกต้นไม้หญ้าใช่ไหมคะ แต่ทีนี้พืชเนี่ยมันจะเจริญเติบโตได้อย่างไรล่ะ พืชนะคะนักเรียนจะเจริญเติบโตได้เนี่ยต้องอาศัยปัจจัยหลายอย่างในการดำรงชีวิตของมันนะคะ อย่างแรกเลยก็คือน้ำ แสง ธาตุอาหารต่างๆ เอ๊ะ ธาตุอาหารต่างๆมาจากไหนล่ะ เช่น ในดินค่ะ ใบไม้ตกลงร่วงลงมาบนดินทับถมกันก็เป็นสารอาหารเป็นปุ๋ยให้แก่พืช หรือเราจะใส่ปุ๋ยเคมีที่เราซื้อจากร้านเกษตรต่างๆก็ได้นะคะ ถือว่าเป็นธาตุอาหารเหมือนกันค่ะ ทีนี้เรามาดูส่วนประกอบของพืชกันค่ะว่า เอ๊ะ พืชเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะคะ ใบค่ะ หรือ leaf อ่า สอนภาษาอังกฤษไปด้วยนะคะ จะได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเลย ใบพืชค่ะ มีเมล็ด seed นะคะ เมล็ด เมล็ดพืช อ่า มีผล fruit อ่า ผลของมัน แล้วก็มีดอก flower และก็ลำต้น stem ราก root จะสังเกตเห็นว่าต้นมะเขือเทศที่คุณครูหยกให้มานะคะ มีทั้งราก ลำต้น ใบ ผล ดอก เมล็ดเลย อ่า ทีนี้เรามาดูกันสิว่าหน้าที่ส่วนประกอบของพืชที่คุณครูหยกได้บอกไปเนี่ย เขาทำหน้าที่อะไรบ้าง เรามาดูที่รากกันก่อนนะคะ รากเนี่ยมีหน้าที่ยึดลำต้นให้ตั้งตรงไว้นะคะ ดูดน้ำและแร่ธาตุเพื่อที่จะลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของพืช เช่น เวลานักเรียนรดน้ำต้นไม้ รากเนี่ยก็จะดูดน้ำที่นักเรียนรดลงมาเนี่ยส่งไปให้ลำต้นนะคะ โดยนอกจากลำเลียงสารอาหารและหรือว่าน้ำแล้วเนี่ย รากเนี่ยเหมือนร่างแหเลยค่ะ ยังจะช่วยพยุงยึดลำต้นให้ตั้งตรงไว้ด้วยจะได้ไม่ล้มนะคะ ส่วนลำต้นอ่าเป็นก้านเขียวๆตรงกลางเลยนะคะ ลำต้นเนี่ยจะทำหน้าที่ลำเลียงน้ำและก็อาหารไปยังส่วนต่างๆของพืชนะคะ แล้วก็ใบค่ะ ใบเนี่ยจะมีหน้าที่สร้างอาหารคายน้ำแล้วก็หายใจได้ด้วยนะคะ ส่วนผลค่ะ ผลเนี่ยจะพัฒนามาจากดอก จะทำหน้าที่ขยายพันธุ์ อ่ ต้นไม้ชนิดใดที่มีผล ต้นไม้ชนิดนั้นจะมีดอกเสมอนะคะ เพราะว่าดอกเนี่ยจะทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ผสมพันธุ์เพื่อที่จะพัฒนามาเป็นผลต่อไปค่ะ อ่า ทีนี้เรารู้หน้าที่ของส่วนประกอบของพืชหลากหลายอย่างแล้ว เอ๊ะครูหยกมีข้อสงสัยค่ะว่า นักเรียนคิดว่าเมล็ดอะค่ะหรือซีดเนี่ย มันมีหน้าที่อะไรคะ ไหนใครตอบครูหยกได้บ้าง เออ เมล็ดนี่มีหน้าที่ทำอะไรล่ะ งงไหมอ่า ใครตอบครูหยกได้ไหมเอ่ย อ่า ถ้าใครตอบได้นะคะ พิมพ์ตอบครูหยกได้ในช่องไลน์ห้องประจำชั้นนะคะ ค่ะ ทีนี้ ถ้าสมมุติเราตอบว่าเมล็ดคืออะไรไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า วัฏจักรของพืชเนี่ยเกี่ยวข้องกับเมล็ดไหมนะ และเมล็ดเนี่ยมีผลยังไงในการเจริญเติบโตของพืชบ้าง เรามาเริ่มที่ เมล็ดทานตะวันก่อนเลย นักเรียนจะสังเกตเห็นไหมคะว่าเมล็ดทานตะวันแรกๆเนี่ยก็คือเป็นแค่เมล็ดธรรมดา ถ้าเราให้มันโดนแสง ให้มันรับน้ำอย่างเพียงพอเนี่ย มันก็จะเริ่มเจริญเติบโตโดยมีรากน้อยๆต้นน้อยๆของมันเนี่ย เจริญเติบโตออกมา เมื่อระยะเวลา ผ่านไปมีการเจริญเติบโตเรื่อยๆ ก็จะมีต้นกล้า อ่า เป็นใบสองใบสีเขียวอ่อนๆนะคะ ต้นกล้า พอต้นกล้าเสร็จปุ๊บ ก็จะเริ่มโตขึ้น อ่า เริ่มมีสีเขียวเข้มขึ้น มีหลายใบมากขึ้น และก็เริ่มมีดอกค่ะ อ่า พอเริ่มมีดอกเสร็จ ก็จะกลายเป็นต้นทานตะวันสีเหลืองแฉ่งที่เป็นโตต้นโตเต็มวัยนะคะ อ่า พืชเนี่ย นักเรียนรู้หรือยังว่าเมล็ดเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร อ่า ต้นไม้เนี่ยหรือพืชเนี่ย จะก่อกำเนิดขึ้นมาเลยไม่ได้ถ้าเราขาดเมล็ดนะคะครูหยกยกตัวอย่างมะม่วงนะลูก อย่างมะม่วงเนี่ยเวลาเราทานผลมันเสร็จเนี่ย ในผลน่ะจะมีเมล็ดหนึ่งเมล็ดถูกไหมคะ เออ เมล็ดตรงนั้นเนี่ยเราสามารถนำมาเพาะหรือว่านำมาปลูกขึ้นใหม่ก็จะกลายเป็นต้น มะม่วงขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งต้น อ่า มาดู การลำเลียงน้ำของพืชกันค่ะ เอ๊ะ ทีนี้ครูหยกมีความสงสัยว่า พืชเนี่ยเขาลำเลียงน้ำยังไงนะ เขาเริ่มจาก อะไรส่วนไหนของพืชเพื่อที่จะลำเลียงน้ำธาตุอาหารขึ้นไปให้ ทีนี้อุปกรณ์ที่นักเรียนต้องเตรียมเพื่อการทดลองนะคะ ก็จะมีผักกาดขาวค่ะอ่ะเป็นหัวเล็กๆก็ได้นะคะครูหยกเคยซื้อที่ตลาดนัดโรงเรียนเราวัดม่วงตะลดเนี่ย เอ่อสี่หัวเล็กๆเนี่ยยี่สิบบาท อ่า แล้วก็สีผสมอาหาร แล้วก็ แก้วน้ำค่ะ แล้วก็น้ำด้วยนะคะลูก เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ ทำการทดลองอย่างไรนะ อ่า ในส่วนของ การอธิบายขั้นตอนวิธีการทดลองนะคะ ให้นักเรียนดูคลิปต่อไปนี้ได้เลยค่ะ ผ่านช่อง YouTube ของครูหยกนะคะ เป็นการลำเลียงน้ำเป็นการทดลองนะคะ อ่า เมื่อ นักเรียนทดลองเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ย นักเรียนจะสามารถตอบคำถามท้ายการทดลองได้แล้วค่ะว่า จากการทดลองเนี่ยส่วนใดของพืชที่ทำหน้าที่ลำเลียงน้ำและธาตุอาหารคะ อ่า ตอบได้แล้วใช่ไหมเอ่ย ถ้าตอบได้ได้ทำการทดลองแล้วจะสามารถทำใบงานได้นะคะ ค่ะ วิดีโอคลิปการสอนจบแล้วนักเรียนอย่าลืมทำใบงานแล้วก็ทำการทดลองด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ